เอาเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นมาครับมินิเกม Skywar กันนะครับทุกคน ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปเจอกันเลย Hello guys สวัสดีครับอยู่กับผม เอ็ก โอ ซี Game นะครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นไหมครับ Skywar กันนะครับทุกคนใน map The ในเซิร์ฟเวอร์ The Hive นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นเซิร์ฟเอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟดิ map Skywar กันนะครับในในในเซิร์ฟ The Hive นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน map เลยนะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
โอเค พี วี พี ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้อยู่ โอเค ตื้อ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 
กลางดีกว่าเอ้ยไม่ต้องบุกบ้านคนนี้ดีกว่าทุกคน ยังอยู่บ้านงั้นเหรอ เจอผม ปัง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  let's go
หลักนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ผมเล่น พี วี พี ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้มันตกเลยเนี่ย
ไปเราไปตรงกลางกันเถอะ แหลกนิดนึงนะครับคุณดูขอไป ตื้อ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  Come on man come on man come on man อุ้ย โอเคตอนนี้เราได้ชุดเกราะเพชรทั้งเซตแล้วนะ very good เลย ผมเอาพวกนี้ดีกว่าทุกคน กำลัง พี วี พี อย่างมันเลยพวกมันดู Holy Holy shit Oh my god ไอ้ทุกคนเหี้ยวางได้ไงเนี่ย มันยังไม่รู้นะครับว่าผม ยังไม่รู้มันยังไม่รู้ มันเจาะมันเจาะรูมันเจาะรูมันเจาะรู Let's go man มันเจาะรูอ่ะ ตกไปซะมึงอ่ะตกไปซะตกไปซะตกไปซะเออ very good ball holy shit ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับทุกคน อ่า let's go เฮียไม่เมื่อกี้จริงๆผมตายเลยนะไอ้เฮียแต่ผมไม่วางบล็อกทันนะทุกคน ตึงจัดเลย โคตร เกือบไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไปเจอกันในเกมอีกเกมหนึ่งแล้วกันอีก เออ อีกเกมหนึ่ง สองเกมดีกว่าทุกคนสนุกดีว่ะ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map นะครับ map ที่สาม โอเคถ้าใครอยากให้ผมเล่นอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่า map อะไรนะครับใน Minecraft คอมเมนต์มาเลยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ไล่เก็บเพชรไม่ใช่เพชรดิ ชุดเกาะ ไม่มีละ โอเค ไปเราไปตรงกลางเลยดีกว่าทุกคนเฮ้ยมีตัว เหมือนได้ยิน คน ต่อบล็อกมา แต่น่าจะไม่ใช่ ตืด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  ขอดาบได้บอ ดาบเพชรได้ไหม โอ้โห เหลือแค่กางเกงอ่ะ โหพูดมาได้ปั๊บ พูดปั๊บได้ปั๊บเลย โหไม่เอาเรียกกางเกงเอาดาบ ดาบเอ้ย นิ่งๆทำไมครับเจอผมแน่ โหโคตรโต ดาบเพชรเรายังไม่มีนะเรามีดาบเหล็ก นี่นะ ไหนเอ่ยนั่นไง สวัสดีจ้า Let's go มันตกวายสมน้ำหนา โอเคเดี๋ยวเราไปเอาตัวนี้นะครับ ส้มน้ำหนา ผมมีอีกผมก็มีไอ้เชี่ยตก เฮ้ยติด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  โอ้ชิต อย่าเพิ่ง มอนแมน เฮ้ยตกใจหมด มาโคตรเร็วอ่ะไอ้เหี้ย จีจีจีเจจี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 หุตารี ไว้ยิงไม่โดนเอาไว้ไว้ไว้ ตั้ม Come on man มาดิครับแน่จริงก็มาดิครับ แน่จริงก็มาดิครับผมไม่กลัวหรอกครับ แน่จริงก็มาดิครับไม่กลัวหรอกครับ แน่จริงก็มาดิครับไม่กลัวหรอกครับ ไว้ หาย แน่จริงก็มาดิครับไม่กลัวหรอกครับ ไม่ทันว่ะ ไป ไปตุย มาแล้วจ้าเดี๋ยวเปิดไอ้ปอไอ้ปอปีปอไปไป Come on เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับมันลอยเวน ก็มาดิครับก็มาดิครับมันลอยเวนอยู่ไหนนะ สีเหลืองอยู่ไหนนะ ไม่รู้เลยนะอยู่ไหนนะ สีเหลืองอยู่ไหนวะอันนี้กูไม่รู้จริงๆ สีเหลือง ไม้ค่าสักดีๆ ผมจะโชว์อันนี้ให้ทุกคนดูนะครับนี่ไง จีจีจีเจจีจีเจหุดหุดหุดตาลี เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องทำแบบนี้ก่อน ยิงยังไม่โดนจะไปดาวใครได้ กูเองนี่แหละยิงไม่โดน ยิงยังไม่โดนจะไปดาวใครได้เฮียกระสุนหมดปะบุกเลยละกัน Let's go bye bye ชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วขอโทษครับพี่ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ บูม